จี ที จะเป็นการเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถ ภายนอกรูปลักษณ์คล้ายๆกันนะครับ ล้อแม็กเป็น สิบแปด นิ้วเหมือนกัน จะมีการขลิบสีสีเหลืองเนาะที่ตัวกันชนหน้าที่ตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวกระจกมองข้าง จะบ่งบอกครับว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษแล้วก็รุ่นท็อป ตำแหน่งเดิมจากชุดเกียร์จากชุดเบรกมือถูกย้ายไปใช่ไหมครับ และบริเวณนี้เขาติดตั้งตัว wireless charge เพิ่มเข้ามาให้ ทำรถคันนี้ครับ New Ora Good Cat เนี่ยให้เป็นเสมือนกับตัว power bank เคลื่อนที่ เราสามารถจ่ายกำลังไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่ของเขานะครับ ให้ผ่องมาที่ตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้ ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ทั้งตัวช่วยการขับขี่ตัวช่วยเพื่อความปลอดภัย ยังคงใช้งานยากเหมือนเดิมครับ ในส่วนของตัวท็อปนั้นราคาปรับลดลงมาเป็นแสนเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้ผมมีทริปครับ เป็น one day trip กับการลองรถใหม่จาก Great Wall Motor นะครับ กับ New Ora Good Cat ตัวนี้จะเป็นตัวประกอบในประเทศ ทั้งวันนี้ก็จะมีหลายๆรุ่นที่มาทดสอบกันนะครับ ทั้งรุ่นท็อปในส่วนของ จี ที แล้วก็รุ่นกลางรุ่นล่างมีมาครบลายผลิตของตัว New Ora Good Cat เลย ก็เป็นตัวที่ผลิตในประเทศนะ เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับว่าการที่นำรถเข้ามาในผลิตในประเทศนั้นเนี่ยราคาจำหน่ายที่มีส่วนลดมากขึ้นสำหรับรุ่นท็อปเนี่ยลดไปเกือบ สองแสน เลยนะ ก็เป็นความคุ้มค่าแล้วก็ลดหลั่นกันมาครับ รุ่นกลางกับรุ่นล่างก็ในส่วนของส่วนลดก็เป็นหลักหมื่น วันนี้เนี่ยเราจะมาลองครับเส้นทางกรุงเทพสระบุรีนะครับ ไปกลับแล้วก็ประมาณสัก สองร้อย กิโลเมตรเศษด้วยการที่เราจะนำพาเจ้า Ora รุ่นนี้ครับไปเดินทางพร้อมกับมาเล่าท่านผู้ชมได้รับชมครับว่าการที่สัมผัสรถรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยนะครับกับรถไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง Great Wall Motor ที่ เป็นฐานการประกอบรถอยู่นอกประเทศจีนของเขาว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Ora Good Cat รุ่นประกอบในประเทศเนี่ยนะจริงๆแล้วความแตกต่างจากรุ่นที่นำเข้ามาจำหน่ายเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่เขาเติมเต็มไว้หลายๆส่วนเหมือนกันนะครับตัวรถภายนอกมาด้วยกันหกสีที่ให้เลือกซื้อเลือกหากันได้ส่วนภายในจะเป็นสีหลักๆทั้งหมดสี่สีนะอย่างที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ภายในจะเป็นออกเขียวครีมนะครับก็จะมีสีเบจสีเอ่อสีดำหลายๆสีเลยเลือกดูได้ว่าต้องการสีไหนภายในเป็นสีอะไร ตัวที่เพิ่มเข้ามาอย่างในรุ่น จี ที เนี่ยนะครับ จี ที จะเป็นการเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถภายนอกรูปลักษณ์คล้ายๆกันนะครับล้อแม็กเป็น สิบแปด นิ้วเหมือนกันจะมีการขลิบสีสีเหลืองเนาะที่ตัวกันชนหน้าที่ตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวกระจกมองข้างจะบ่งบอกครับว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษแล้วก็รุ่นท็อปสีก็จะเป็นสีดำนะฮะแต่ว่าในรุ่นอื่นๆที่ผมบอกก็จะมีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามา อย่างแรกนะครับที่โดดเด่นเลยณวันนี้ตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับไม่มีแล้วนะครับเขาถูกย้ายจากตำแหน่งที่อยู่บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยไปไว้บริเวณมือคันโยกไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่หลังพวงมาลัย และตัวของเบรกมือไฟฟ้าถูกนะครับถูกย้ายให้มาควบคุมและสั่งการจากมาตรวัดที่อยู่ตรงจอกลางตรงนี้มาตรวัดตรงนี้นะครับทั้งสองชิ้นจอกลางแล้วก็ชุดของแดชบอร์ดรวมกันแล้วสิบเจ็ดนิ้วเศษๆนะครับตรงกลางเนี่ย สิบจุดสองห้า ส่วนตรงจอ ด้านหน้าชุดมาตรวัดเจ็ดนิ้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับฟีเจอร์ที่มีตัวช่วยในการขับขี่ความปลอดภัยมาให้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดฟีเจอร์เลยนะล้นล้นคันเลยและส่วนที่เติมเข้ามาครับ ตำแหน่งเดิมจากชุดเกียร์จากชุดเบรกมือถูกย้ายไปใช่ไหมครับและบริเวณนี้เขาติดตั้งตัว wireless charge เพิ่มเข้ามาให้และ wireless charge ตัวนี้นะครับให้กำลังไฟสูงถึงห้าสิบกิโลวัตต์เลยนะเดิมทีเนี่ยมีแค่สิบห้ามันจะเร่งการชาร์จให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตัว วี ทู แอล ที่ว่าสามารถทำรถคันนี้ครับ New Ora Good Cat เนี่ยให้เป็นเสมือนกับตัว power bank เคลื่อนที่เราสามารถจ่ายกำลังไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่ของเขานะครับให้ผ่องมาที่ตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้แต่ก็ถูกจำกัดอยู่ประมาณสัก สามพันสามร้อย วัตต์นะรวมๆกันแล้วอย่าใช้เกินกว่านี้เพราะใช้เกินกว่านี้กำลังมันจะไม่พอครับตัวของแบตเตอรี่จากเดิมครับมีขนาดหกสิบกิโลวัตต์ณวันนี้เปลี่ยนรูปแบบไปขนาดเล็กลงนะครับจากตัวหกสิบกิโลวัตต์มาเหลือห้าสิบเจ็ด แต่ ก็น่าสนใจตรงที่ว่าขนาดมันเล็กลงนะระยะทางทำได้สั้นลง แต่น้ำหนักแบตเตอรี่มันสูงขึ้นครับหนักกว่าเดิมถึงหนึ่งร้อยกว่ากิโลกรัมเลยนะก็เทียบเหมือนกับว่าเราแบกน้ำหนักบรรทุกของคนสองคนไว้ในรถนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็ตัวของอย่างนี้ตัวของ จี ที เนี่ย สมรรถนะเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าเท่ากันหมด แต่ torque จะที่ จี ที จะ torque ที่มากกว่าและอย่างนี้ระยะทางจากที่เคลมไว้สี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรจากแบตเตอรี่ลูกนี้นะพอไปอยู่ในรุ่น จี ที ครับจะ drop ลงมาเหลือประมาณสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรเนื่องจากตัวพละกำลังที่มันมากกว่านั่นเองนะครับตัวของเอ่อ ภาพรวมอื่นๆ การประกอบในประเทศเนี่ยผมก็มาโฟกัสในเรื่องของการเก็บเสียงของโดยสารในเรื่องของเอ่อเสียงลมต่างๆถือว่าโอเคนะตำแหน่งผู้ขับขี่ค่อนข้างจะเงียบเลยเสียงจะมีเข้ามาบริเวณเสา บี นะครับเท่าที่ลองนั่งสัมผัสดูจะค่อนข้างจะมีเสียงเข้ามาแต่ว่าความเร็วจะค่อนข้างจะสูง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมเริ่มได้ยินเสียงแต่ตามมาตรฐานกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบก็ยังเงียบๆถือว่างานประกอบค่อนข้างจะเนียบใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต่างจากตัวประเทศผู้ผลิตสักเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้แต่ นิดนึงในส่วนของด้านบนที่เป็นหลังคากระจกณวันนี้หลังคากระจกก็มีบทบาทสำคัญกับรถจีนนะฮะรถจีนในหลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof ทั้งหมดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับหนึ่งเรื่องการ protect ความร้อนจาก ภายนอกที่เข้าสู่ห้องโดยสารเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหน สำหรับ Ora นะความร้อนที่สัมผัสจากด้านบนหลังคาลงมาในห้องโดยสารเนี่ย ผมถือว่าสอบผ่าน แต่ด้านข้างรถไม่ติดฟิล์มครับมาจากด้านข้างค่อนข้างจะเยอะเลย ตรงนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมเลือกซื้อไปแล้วก็ไปติดฟิล์มนะไปช่วยป้องกัน เสียงที่เข้ามาท่านผู้ชมจะยินเสียงตลอด ผมไม่ได้ปิดระบบเตือนต่างๆ พวกนี้ครับ ระบบเตือนต่างๆ สามสิบเอ็ด ฟีเจอร์ที่ว่า ตอนนี้เราจะได้ยินเสียงเตือนจาก blind spot เสียงเตือนจากด้านข้างรถที่แซงขึ้นมานะครับ ตัวออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับก็มีมาให้ และที่ถือว่าเป็นฟีเจอร์ ใน high-end ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการ บันทึกภาพเรื่องของการจดจำเส้นทาง ฟีเจอร์ของการช่วยช่วยจอดของเขาครับในรถยุโรปฟีเจอร์พวกนี้จะมีเขาจะจดจำเส้นทางนะครับพร้อมกับบันทึกภาพ ก่อนที่จะดับเครื่องยนต์ ห้าสิบ เมตร ทั้ง เส้นทางที่ซอกแซกคดเคี้ยวเขาจำตามรอยล้อไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราสั่งการฟีเจอร์พวกนี้นะครับไม่ต้องห่วงในกรณีที่เอารถเข้าไปพื้นที่แคบๆต้องการจอดในซองแคบๆฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานให้คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานให้คุณได้ดี โดยที่ไม่ต้องใช้ทักษะในการขับขี่ หรือการมองเส้นทางมากมายนักครับ เข้าทางไหนออกทางนั้นตามรอยล้อตลอดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อดีแล้วก็เป็นฟีเจอร์สำหรับ ในอดีตที่ผ่านมาฟีเจอร์พวกนี้จะอยู่ในรถ high-end ครับ แต่วันนี้ Great Wall ก็ได้เอาฟีเจอร์เหล่านั้นเนี่ยนะครับเข้ามาใส่ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ ตรงนี้จะเป็นภาพรวมนะครับที่ทาง Great Wall Motor ปรับปรุงนะครับในส่วนของตัว New Ora Good Cat ที่เป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของการบังคับควบคุมพวงมาลัยเนี่ยนะครับ หรือตัวน้ำหนักของคันเร่ง จะมีโหมดการขับขี่ไว้ให้นะครับ ปกติที่ไม่ใช่เป็นรุ่น จี ที จะมีอยู่ ห้า โหมด แต่ จี ที เนี่ยจะมีเพิ่มออกมาอีกโหมดหนึ่ง คือโหมด Individual หรือ การปรับแต่งนะครับ ให้เป็นในรูปแบบของตัวเองให้มากที่สุด น้ำหนักพวงมาลัยการเ เพิ่มตัวของคันเร่งไฟฟ้านะครับ น้ำหนักคันเร่งไฟฟ้า เราสามารถล็อกได้นะครับว่าคุณต้องการแบบไหนให้เครื่องยนต์ตอบสนองยังไง ให้น้ำหนักพวงมาลัยตอบสนองยังไง ปรับเซตได้หมด แต่นิดนึงฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ทั้งตัวช่วยการขับขี่ตัวช่วยเพื่อความปลอดภัย ยังคงใช้งานยากเหมือนเดิมครับ คือเขาไม่มีเมนูลัดนะครับว่าเราต้องการปรับโหมดการขับขี่ เราสามารถกดได้เลย ไม่คุณต้องเข้าไป หรือข้างในจอกลางเนี่ยที่มีฟีเจอร์มากมายหลายอย่างซ่อนอยู่ ก็ต้องไปหาครับหาฟีเจอร์เหล่านั้น แนะนำเลยว่าการปรับฟีเจอร์ต่างๆ หรือการ set up ฟีเจอร์ต่างๆ ในขณะขับรถ ผมไม่แนะนำให้คุณปรับในเวลาขณะขับรถ เพราะว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ คือก่อนที่จะออกรถเนี่ยปรับฟีเจอร์ต่างๆ พวกนี้ให้เรียบร้อยก็จะมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยการใช้งานที่เข้าไปหลาย ๆ ฟีเจอร์เนี่ยสายตาที่เรามองถนนอยู่มันต้องละมาตลอดเวลา ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ อันนี้แนะนำแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณปรับตัวให้เข้ากับระบบพวกนี้ได้ง่ายแล้วเนี่ยก็แน่นอนความคุ้นชินในการใช้งานมันก็จะทำให้คุณเล่นฟีเจอร์พวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจอดเถอะเพราะมันต้องใช้เวลานะ จอดข้างทางก็ได้หรือก่อนที่จะเอ่อออกตัวก่อนที่จะขับเคลื่อนรถไปเนี่ยปรับแต่งให้มันเรียบร้อยนะครับ การซับแรงสั่นสะเทือน การรองรับแรงกระแทกกับตัวของขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า กับการ set up ช่วงล่างมา ผมว่าทำมาใช้ได้จะออกนุ่มๆหน่อย ใช้งานในเมืองนะครับ ใช้งานสบายๆนะ ช่วงล่างไม่ถึงกับแข็งมาก ไม่ถึงกับสปอร์ตจ๋า แต่ก็ในกรณีที่ใช้ความเร็วนะครับเอ่อเอาอยู่ คุณอาจจะปรับแต่งพวงมาลัยเข้าไปช่วยให้มันมีความแน่นให้มันมีความหนืดมากขึ้น มันก็จะเป็น feeling ที่สปอร์ตมากขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพรวมนะ ก็ไม่ได้ต่างไปจากรุ่นที่นำเข้ามาจากจีนแล้วเท่าไหร่ แต่ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานหลักๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็เรียบร้อยนะครับ One Day Trip กับ New Ora Good Cat GT นะครับ ก็ในส่วนของรถที่ได้ทำการนำมาเป็นพาหนะในการเดินทางวันนี้ก็จะเป็นตัวที่รุ่นประกอบในประเทศ อย่างที่นำเสนอข่าวไปหลายท่านรู้แล้วฮะว่าในส่วนของตัวท็อปนั้นราคาปรับลดลงมาเป็นแสนเลยนะไอความแตกต่างของตัว GT ความแตกต่างของรุ่น Pro เนี่ยก็มีเป็นบางส่วนครับ อย่างตัว GT นะครับภายนอกอย่างที่ผมบอกไว้ ก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งที่มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ทั้งตัวกระจกมองข้างตัวของลวดลายล้อแม็กล้อแม็กเป็นขนาดเดียวกันกับรุ่น Pro นะ ก็จะเป็น สิบแปด นิ้ว ข้างในเขาจะมีเอ่อ วี ทู เอ็น นะครับ เป็นระบบตัวชาร์จ แล้วก็ระบบตัวนี้สามารถผ่องกำลังไฟออกมาให้เครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอกกำลังเยอะนะฮะ สามพันสามร้อย วัตต์เลยทีเดียวก็ต้องไปคำนวณดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กับเขานั้นจะใช้อะไรได้บ้าง อย่างที่เห็นวันนี้ครับเขาโชว์ในรูปแบบของการที่นำรถ Ora เนี่ยนะครับ ไปเป็นตัวผ่องกำลังไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ และรวมไปถึงตัวของในรูปแบบแคมปิ้งสะดวกสบายเลยทีเดียวครับ ภายในปรับเปลี่ยนนะฮะก็จะมีสีให้เลือกถึง หก สี โหมดการทำงานเนี่ยในรุ่น GT จะมากกว่าก็คือจะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด หก โหมด แต่ในส่วนของตัวของรุ่นปกตินะครับจะมี ห้า โหมดด้วยกัน แบตเตอรี่ณวันนี้นะครับ ขนาดลดลงมาจาก หกสิบ กว่าวัตต์เนี่ยเหลือ ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ระยะทางที่ทำได้ในรุ่นปกตินะที่ไม่ใช่รุ่น จี ที เนี่ย ระยะทางเขาทำได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับแต่ จี ที จะ drop ลงมาเล็กน้อยเหลืออยู่ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ กิโลนะครับเนื่องจากว่า ตัวของเอ่อขุมพลังนั้นมากกว่านะ จี ที เนี่ยมีพละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ ปรับปรุงเข้ามาใหม่นะพูดถึงความปลอดภัยรถคันนี้ก่อน สามสิบเอ็ด ฟีเจอร์ที่อยู่ข้างในระบบกล้องมองภาพรอบคันตัวช่วยถอยจอดตัวจดจำเส้นทางมีมาให้ครบหมดละคำสั่งเสียงอะไรต่างๆก็มีอัปเดตมาให้หลังคาเป็นกระจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจอย่างวันนี้ที่เราเดินทางมา ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ความเร็วค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับแล้วก็ไปกลับระยะทางประมาณสักสองร้อยกิโลเศษๆไม่ถึงสองร้อยห้าสิบโลครับแบตเตอรี่ก็ยังเหลือๆสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าประหยัดกระทัดรัดด้วยนะครับสำหรับการใช้งานกับ New Ora Good Cat ทั้งตัว Good Cat GT ตัว Good Cat รุ่นปกติรุ่น Pro นะครับวันนี้เป็นไทยทำแล้วนะครับมาตรฐานไทยประกอบจากโรงงานไทยก็สนับสนุนของไทยครับกับรถไฟฟ้า Great Wall Motor นะครับแบรนด์ Ora กับ Ora Good Cat รุ่นต่างๆครับตรงนี้ก็ขอจบการรายงานพร้อมกับ One Day Trip กับตัว New Ora Good Cat ไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับกับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับลาเลยครับสวัสดีครับ